ผมเจอคนที่ดีที่สุดในเกม Delta Force ครับ จะดีขนาดไหนไปดูได้เลยครับ
เสื้อม่วง เสื้อโง่ด้วย
ติ๊กทำไมอ่ะ
ไปกดส่องกดโชว์ของไม่หยุดเลยมันเป็นไรเนี่ย
<laughs> อยากให้รู้เฮียนี่
อย่าไปกดโชว์ของอีกแล้ว <chuckles>
เจออะไรเฮ้ยเจอของท้องไงอวดไงอวด
โอ้ย
แล้วเขาไม่เก็บเหรอ
เขามาส่องจากหน้าต่างแน่เลย
ใช่ อ๋อ
เขามีการ์ดเปล่ามีการ์ดเปล่าไปเปิดให้มันดูดิ
อ๋อ คือมันส่องให้เราบอก เฮ้ย ตรงนี้มีของนะเพื่อนไอ้
โอ้
คนดีฮ่าฮ่าเฮ้ย
อ้าว โอ้เชี่ยเป็นคนดี
คนดี
เฮ้ยเป็นคนดี
เฮ้ย เชี่ยเจอคนดี อันนี้คนดีเกินเฮียพี่มาทำบุญป่ะฮะ
เชี่ย
หรือหรือหรือไม่รู้ว่าเอ้ยของสีทองมันน่ากลัวเหรอ ไม่น่าเก็บอะไรอย่างงี้ป่ะ
เหรียญเหรียญโจรสลัดอะเนี่ยที่มันติด curse อะ
เออ อ๋อ มันแบบ อ๋อ ของไม่ดีไง โจรสลัดไงอ่า
เคย เคยดูเปล่า Pirates of Caribbean อะ
เออดิดิดิงดิงดิดิดิงดิงดิดิดิงดิงดิดิดิงโอ้ยหายากนะเนี่ยเล่น
ไม่แก่ไม่ตาย
คือผมเล่นเกมนี้มานี่แทบจะ ผมตีไปสักสองสามร้อยชั่วโมงกูเพิ่งเคยเจอเนี่ย คนที่เจอของทองแล้วติ๊กแล้วก็เอาไปเลยอ่ะ แล้วแม่งไม่เก็บอ่ะ
เออ
เฮียจริง ๆ นี่แบบไม่คือแบบบุคคลตัวอย่างเลยนะ
เออ
จริงอันนี้
พี่ก็ไม่เคยเจอ
เออ ผมเชื่อว่าใครเล่นมามีใครเคยเจอบ้างอ่ะ จริง
No secret.